สวัสดีครับอยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผมอู่สุพจน์ออโต้สวีท 0929712788 มาอีกคันหนึ่งนะครับฮีโน่ดูโท่นะครับเขาเลยเป็นโรคติดเชื้อ <laughs> คันนี้ใช้คลัตช์ได้ปีเดียวหมดนะครับ เพราะว่า ปั๊มคลัตช์ล่างมันจะยันก่อนนะ ปั๊มคลัตช์ล่างจะยันก่อนนะครับข้อเสียของลูกปืนตัวสูงนี่ นะครับข้อเสียของลูกปืนตัวสูงคือ คลัตช์ยันก่อนเหมือนคลัตช์หมดไวนะครับ วิธีแก้ก็คือเราต้องไปตัด หรือบางทีมันอาจจะยันข้างหลังก่อนนะครับ นี่ถ้ามันยันด้านหลังเสื้อนะครับ นี่ นะครับ ถ้ามันยันด้านนี้นะนี่นะครับถ้ามันยันด้านนี้นะครับ เราไปตัดปลายอันนี้ มันก็ ช่วยอะไรไม่ได้นะครับถ้ามันยันนะแต่ถ้ามันไม่ยันเราไปตัดปลายนั้นมันก็ช่วยได้เยอะนะครับ ที่มันยันเพราะว่า ตัวเนี้ยเราไปหาซื้อเนี่ยมันจะมีแต่บ่าสูงนะ มันจะมีแต่บ่าสูงของเขาเดิมๆมันจะเตี้ยลงนะครับประมาณ4 มิลหรือยังไงเนี่ย หน้าเนี้ยของเดิมเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันใหม่นี่สูงถึงนี่เลยนะครับ อันนี้มันยันในเสื้อเกียร์นะมันยันในรูในเบ้านะครับ นี่ฮะ เวลา เราใช้ไปเนี่ยคลัตช์มันยังไม่ทันหมดหรอกนะครับแต่มันก็สูสีนะสูสี คือเหมือน มันข้อดีอย่างหนึ่งคือว่า <laughs> มันทำให้รู้ว่าเฮ้ยมันเริ่มลื่นแล้วนะครับแต่ ทีเนี้ยไฟวินอ่ะมันถ้าเราไปใช้ฝืนใช้ไปนานๆนะเป็นเดือนๆนะครับไฟวินมันจะไหม้ เดี๋ยวพาไปดูไฟวิน ล้างแล้วถอดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอ้ย มีแต่หมอลำเว้ย เนี่ยครับ แล้วมันยุบแล้วนะมันยุบลงแล้วนะครับมันยุบลงแล้วนะครับมันยุบลงนะครับ ปกติมันต้องเนื้อเดียวกันเสมอนะมันยุบลงนะ ถอดไป เดี๋ยวเอาไป ย้ำแผ่นคลัตช์ใหม่นะเอาใส่ผ้าผสมเลยนะครับ ใส่ผ้าผสมเลยแล้วก็ ตัวเนี้ยเขาเปลี่ยนมาแล้วนะนี่ ยี่ห้อยอดนิยมกล่องเหลืองนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ต้องเอาไปปรับ หวีนี่ก็ต้องไปปรับหน้าใหม่เห็นไหม เนี่ยครับ อันนี้ก็คือฝืนใช้มานะครับฝืนใช้มา เพราะว่าแผ่นก็ยังไม่หมดนะแต่เกือบแล้วอีกหน่อยนึง เนี่ยเกือบหมดร่องแล้วนะครับก็ถือว่า พอดีเอาง่ายๆหมดแล้วแหละ <laughs> เพราะว่ามันจะหมดร่องแล้วนะครับหมดแล้วแหละเนี่ย ไม่มีร่องแล้วนะครับนี่ แต่มันก็ save พวกนี้ไม่ค่อยได้หรอกเห็นไหม เป็นปื้นแล้วนะเนี่ยมันจะแข็งนะครับแข็งมากเลยนะครับต้องไปปาดทั้งสองด้านเลยนะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่2แบบคือเปลี่ยนหวีใหม่ นะครับ เปลี่ยนแผ่นใหม่นะ แล้วก็ปรับตัวนี้ใหม่ อีกหนึ่งวิธีก็คือปรับตัวนี้ อัดแผ่นนะครับอัดแผ่นใหม่ แล้วก็ปรับตัวนี้3อย่างนะครับคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนลูกปืนกดนะเพราะลูกปืนกดยังดีๆอยู่ยังใช้ได้นะครับ ประหยัดนะครับ <laughs> ขอบคุณมากแล้วสำหรับการรับชมนะครับ ชุดคลัตช์ฮีโน่ดูโท่300ครับตัวนี้เคยเปลี่ยนมาแล้วนะ เพราะรถคันนี้ เปลี่ยนมาได้ปีหนึ่งผมเนี่ยแหละเป็นคนเปลี่ยนไปนะครับ แต่คือเปลี่ยนในแบบว่าแก้งานเรื่องเกียร์ดังนะครับแก้งานเรื่องเกียร์มันดัง ถอดเกียร์ออกมาผ่าเกียร์ออกมาไม่มีอะไรเลยนะครับ <laughs> เปลี่ยนลูกปืนใหม่ๆก็เงียบเอ้ยก็ดังเหมือนเดิมนะครับสรุปมันเป็นกับชุดนี้นะครับเนี่ย มันเป็นไงช่วงเนี้ยมันเหวี่ยงนะมันเหวี่ยงนะครับขอบคุณมากเลยฮะสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับสั้นๆ